เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสาทิงภิกขุสหเสนตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิสาพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสาพังอาทิตังจากโคงภิกขเวอาทิตังรูปังอาทิตาจากขุวิญญาณังอาทิตังจากขุสัมภาโสอาทิโตยัมปิทังจากขุสัมภาสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสาคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสาคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสาคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิโตโพธาภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจากขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจากขุวิญญาณีปินิพินทติจากขุสัมภาเสปินิพินทติยังปิทังจากขุสัมภาสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตาสมิงปินิพินทติโสตาสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณีปินิพินทติโสตสัมภาเสปินิพินทติยังปิทังโสตสัมภาสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตาสมิงปินิพินทติคานาสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาเนปินิพินทติคานสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตาสมิงปินิพินทติชิวหายปินิพินทติรเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาณีปินิพินทติชิวหาสัมภาเสปินิพินทติยังปิทังชิวหาสัมภาสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตาสมิงปินิพินทติกายาสมิงปินิพินทติโพธาเพสุปินิพินทติกายวิญญาณีปินิพินทติกายสัมภาเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมภาสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตาสมิงปินิพินทติมนาสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมภาเสปินิพินทติยังปิทังมโนสัมภาสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตาสมิงปินิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิโมจติวิโมตาสมิงวิโมตมีติญาณังโหติขีนาชาติมุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาติติอิธมโวจะภควาอาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอิมาสมินจะปนเวยากรณาสมิงพัญญมาเนตาสภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายอาสเวหิจิตานิวิโมจิงโส ติ